สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ คุณพ่อต้องบอกไว้ก่อนว่าหลังจากชม deck profile นะฮะดูจบแล้วแนะนำว่าให้ไปดูใน description แล้วก็คอมเมนต์นะครับเพื่อบางทีคุณพ่ออาจจะพูดอะไรผิดหรือ จำ skill ผิดนะครับบอก skill ผิดจำ skill ผิดถ้ามีน้องๆหลายๆคนมาช่วยแก้ให้ก็ ไปดูข้างล่างได้นะครับถ้าคุณพ่อเห็นคุณพ่อจะปักหมุดไว้บนสุดหรือถ้ามันไอ้นี่จริงๆก็จะแก้ใน description ให้นะครับโอเคมา ที่ clan ที่2ของกล่อง EB9 นะฮะคุณพ่อจะทำ9แล้วค่อยไล่ไป10เนาะก็จะเป็น สไปค์บราเธอร์นะฮะเป็น deck ที่ วิ่งควายแบบวิ่งสุดๆนะคือแบบวิ่งไปชนอย่างเดียวเลยนะฮะก็เล่นง่ายพอสมควรซึ่งจริงๆหลายๆใบที่คุณพ่อจัดอะคุณพ่อจัดค่อนข้างจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ในหลายๆที่เพราะว่า รู้ได้ไงเพราะว่าเพื่อนคุณพ่อมีการแชร์ deck กันว่าเล่นจัดกันยังไงนะคุณพ่อไปดูอ้าว ไม่เหมือนกันแฮะแต่ว่ามันก็คล้ายๆกันแหละจริงๆก็คงวิธีการเล่นก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวมันจะนานเนาะ ตัวเริ่มนะฮะตัวเริ่มคุณพ่อใช้เป็น Mega Trainer นะครับก็จะใช้ ใบใหม่ที่มันแก้ skill แล้วทำให้มันไม่ต้องงงว่าจะได้หยิบ Quick Shield หรือไม่ได้หยิบนะยังไงก็ได้หยิบจะใช้ ใบที่ไม่ได้แก้ skill หรือใช้ใบที่แก้ skill ก็หยิบ Quick Shield ได้เหมือนกันนะครับ ตัวยืน van หลักเป็น เดทฮีทบูสไปนะครับก็จะเป็น VR ใหม่ของกล่องนี้เนาะเกรด3มี force ยืน 13,000 auto Vanguard เมื่อ unit ของเราโจมตี soul blast 1ใบย้าย force ทั้งหมดไปที่ unit นั้นนะครับอีก skill หนึ่งเมื่อ unit ของเราโจมตีไม่ hit once per turn ใช้ได้ turn ละ1ครั้งนะครับเมื่อ unit ของเราโจมตีไม่ฮิตก็จะได้จั่วหนึ่ง ก็จั่วไปเลยไม่ต้องรอว่าตัวนี้ไม่ฮิตครับเผื่อตัวนี้ไม่ฮิตแล้วค่อยจั่วไป จั่วได้จั่วไปก่อนสไปร์ไม่ค่อยจะมีอะไรสำคัญว่ามีการเรียงกองมีการอะไรพวกนี้นะก็จั่วได้ก็จั่วไปนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้เกมบุกเราแข็งแกร่งและแข็งแรงมากๆนะฮะ ตัวรองที่คุณพ่อบอกว่าไม่เหมือนชาวบ้านช่องเขาเพราะว่าคุณพ่อใช้เป็นBad End Dagger 4ใบเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า deck เนี้ยคุณพ่อจะเล่นกับ force 1เป็นหลักคุณพ่อไม่ได้ใช้ force 2นะมันมีหลายๆคนที่ใช้ force 2เป็นหลักเพราะว่า ใส่เจ้านี่ Juggernaut Maximum นะครับมาเป็นตัวช่วยซึ่งมันก็โอเคจริงๆมันแรงมากๆเพราะว่ามันยิงมันตีเองอยู่ที่ 12,000 แต่ไอ Bad End น่ะมันตีอยู่ที่อย่างมากที่มันทำได้ของมันเองคือ 18,000 แต่ว่ามี2 cri เพราะฉะนั้นคุณพ่อจะให้ skill ของ Bad End มาคู่กับ Dead Heat โดยการย้าย force ไปที่ Bad End สัก2 force ก็คือจะโหดมากๆแล้วจะตีอยู่ที่382 cri ไม่รวม trigger ที่จะแบกเข้าไปอีกหรือไม่รวมตัวที่ boost เข้าไปอีกทำให้ deck ที่คุณพ่อคิดไว้มันค่อนข้างจะไม่เหมือนชาวบ้านแต่ว่ามันเล่นได้ดีพอสมควร ต้องบอกว่าเล่นได้ดีเหมือนที่คุณพ่อคิดไว้มากกว่าเนาะก็เป็นเล่น combo คู่กับ แบทเอ็นแดกเกอร์นะครับ skill auto vanguard rear guard เมื่อมันโจมตี blast หนึ่งเอา rear หนึ่งใบไปใต้กองนะฮะ ตัวมันจะบวก 5,000 บวก1 cri จนจบการต่อสู้ อีก skill หนึ่งเมื่อมันถูก ride ทับ สามารถโดดไอเนี่ยลงช่อง rear หนึ่งช่อง แล้วตัวมันจะ retire rear guard ของคู่แข่งในแถวแนวตั้งด้วยกับมันนะครับ ก็ ดีดีมากๆ เป็น ride แรกก็ได้ เป็นตัวยืนข้างก็ได้นะครับคุณพ่อเลย เล่นคู่กันกับคู่นี้เนาะ ซึ่ง combo จริงๆของมันก็คือ คุณพ่อจะมาเล่นคู่กับกันไว้วูฟนะครับ เป็น combo ใหญ่ที่สุด ที่จะเล่นได้ในเกมนี้ ในท่านี้นั่นเองนะก็กันไว้วูฟพลัง 13,000 มี force auto van rear เมื่อมันโจมตี soul blast เกรด3 3ใบนะฮะ เก็บ rear guard กี่ใบก็ได้กับใต้กอง จนจบการต่อสู้ คู่ต่อสู้ต้องป้องกันไอ้ที่ไอ้เนี่ยโจมตี ตามจำนวนการ์ดที่เราเก็บไปใต้ ถ้าเราเก็บ3คู่ต่อสู้ต้องเอามือต้องถ้าป้องกันจากมือต้องป้องกัน3ใบขึ้นไป deck นี้ไม่ต้องคุยว่าเสพ เสพ เสพก็พอไม่มีทาง เพราะว่าถ้ากันไว้วูฟมามันต้องมี2 force up จากเดดฮิตบูสไป ต้องมี2 force up ถึงจะใช้ไอ้นี่ หรือ มันต้องแบก cri แล้วมี1 force มี1 drive 23แล้วมี2 force จะเป็น43 2 cri เก็บ rear 4ตัวคือท่าใหญ่สุด ขอมือ4ใบ คือยังไง intercept ไม่มีทางพอ ต่อให้เสพ12,000ใบก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นเขาต้องเสพ2ใบปุ๊บเสพ12,000ใบเลย3 3เขาต้องโปรยมือให้เราอีก4ใบ ถ้าเป็น PG ต้องโปรยให้เรา5ใบเพื่อที่จะกันตายไม่งั้นคุณก็โดนไปแน่ๆละ5 cri เอ้ย3อ่ะ2 cri เพราะว่ามันตี40,000 up หรือ30,000 up แน่ๆ คือเป็นตัวท่าปิดของเกมนี้ นั่นเองนะฮะ ก็ combo ของมันคือค่อนข้างจะเซตมาที่ตัวนี้ ถ้าจะเล่นนะ ที่คุณพ่อเล่นไม่ใช่ถ้าจะเล่น ที่คุณพ่อเล่นน่ะคือปิดจริง ๆ แล้ว จริง ๆ แล้ว มันสามารถปิดได้ตั้งแต่แบทเอ็นหรือไอ้เจ้าเดทฮีทโดยการย้าย force แล้ว แต่ว่า ปิดใหญ่สุดของ deck คือไอ้เจ้านี่นะฮะ เคเกรด3ผมว่าใส่ไป10ใบนะค่อนข้างจะแน่นมากๆนะครับ เกรด2ใช้เป็นใบใหม่เนาะเก่งจัดๆนะฮะ Power Back เรนันนะครับ พลังหมื่น shield 5,000 auto van rear เมื่อลงสนามจากมือนะฮะ counter blast 1เอามือ1ใบยัด soul เปิด top deck ตามเกรด van ถ้า van เป็นเกรด2เปิด2 van เป็นเกรด3เปิด 3 ถ้าเล่นพรีเมียมเปิดและ stride ได้ก็เปิด 4 แล้ว call การ์ดจากในนั้นไม่เกิน 3 ใบ ที่เหลือเรียงใต้หมายความว่าไงสมมติว่าคุณ van เป็นเกรด3คุณก็เปิด top deck 3ใบ เผอิญว่ามันกลายเป็นตัวเล่น 2 ตัว trigger 1ตัว คุณก็ call ตัวเล่น 2 ตัวและ trigger 1ใบไปใต้กอง ถ้า van เป็นเกรด4คุณก็เปิด top deck 4ใบ call 3ใบอีก1ใบไปใต้กอง ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มคุ้มมาก ๆ ในกลางเกมที่เราขึ้น 2 หรือขึ้น3นะเพราะว่าเราเสียมือ1ใบที่ยัด soul ยัด soul ปุ๊บมันจะเป็นพลังให้กับเดทฮีท แล้วก็คุณสามารถเปิด top deck 3ใบแล้ว call ได้ 3 ตัว เอาจริง ๆ แล้วถ้าเป็น trigger ก็ call มา เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราจะเอา ไอ้นี่มาเก็บทีหลังได้ ซึ่งมันเป็น combo ที่คุณพ่อคิดไว้นั่นเอง ซึ่ง deck นี้ทำให้การใช้ blast ของมันค่อนข้างจะ มีสองตัวที่ใช้เนี่ย มีอะไร มีสองสามตัวที่ใช้ก็คือ มีอยู่สามตัวที่ใช้ blast ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยกำลังดี เพราะว่ากับ deck ที่ไม่มีหงาย dam เลยก็ ประมาณเนี้ยกำลังสวยนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่คุณพ่อติดไว้เป็นตัวเก่าเนาะก็จะเป็น High Speed บากี้นะฮะเพราะมันอะไร เพราะมันใช้ง่าย มันเป็นเพิ่ม soul ง่ายๆ ตีแรงง่ายๆนะครับ พลังหมื่น shield 5,000 auto rear guard เมื่อลงสนามนะครับ ตัวมันจะบวกหมื่น อีก skill หนึ่งเมื่อเริ่มต้น main phase ของเราก็คือ Stand and Draw ride แล้วก็เข้า main phase แล้ว main phase ปุ๊บ ตัวมันจะเข้า soul Vanguard เราเอาแล้วก็เปิดกองหาตัวมันจากกอง call ลงช่อง rear ตัวใหม่ที่ call ลงช่อง rear skill บนก็จะติดเมื่อลงสนามจะบวกหมื่นแค่นี้บาร์กี้มันจะตีอยู่ที่20,000ตลอดกาล ซึ่งถ้าเขาจะเลี้ยวมาตีบาร์กี้แล้วมือเราไม่อยากจะการ์ดไม่อยากจะเสียมือการ์ดเราก็ปล่อยเขาตีไปเพราะว่าเรามีทั้งเรนั่นเรามีทั้งตัวนู้นตัวนี้มาช่วยตีหรือมีทั้งเกรดสามมาช่วยตีอีกเพราะฉะนั้น บาร์กี้เลยเป็นค่อนข้างจะเป็นตัวล่อเขาจะตีข้างมาก็ได้ก็จะปล่อยเขาเข้าไปเพราะว่าต่อให้ไม่มีบาร์กี้มาอีกเราก็จะลงตัวอื่นมาเล่นได้อยู่ดีนะครับซึ่งอีกตัวหนึ่งที่จะใช้แทนบาร์กี้คุณพ่อติดไว้3ใบนะครับเป็น Provoke Needle นะครับเพราะมันอะไรเพราะมันใช้ง่ายเหมือนกันเนาะ แล้วมันซับกับ skill เดทฮิตบูสไปแบบ 100% นะครับกับพลังหมื่น shield 5,000 Continue rear guard ถ้ามันอยู่ช่อง rear ที่มี Accel ที่มี Force อยู่ตัวมันจะบวกหมื่น เป็น skill con ต่อให้ว่ามันเหยียบอยู่บน force 2ลูก อย่างนี้ ตัวมันก็จะบวกแค่หมื่นเดียวเพราะว่าเป็น skill continue ไม่ได้บวกว่าเหยียบบน force 2ลูกครับบวก 20,000 ไม่ได้ stack skill ไม่มี stack เท่ากับมันจะตีที่ 40,000 เท่านั้น แต่ 40,000 นะเกรด2นะเกรด2ตี 40,000 นะ หรือต้นเกมก็ออก 30,000 แล้วคือแบบรวม boost ก็ 8,000 เป็น 38,000 แล้วนะ แรงมากๆนะครับใส่ไว้3ใบซึ่งถ้าไม่ใส่ตัวนี้คุณพ่อจะมีอีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือเป็นเจ้านี่สไปร์บ w เซอร์ทำไมถึงไม่ใส่ มี2เหตุผลหลักๆนะครับเหตุผลแรกคือมันใช้ blast และมันใช้ soul deck นี้คุณพ่อไม่อยากใช้ soul เยอะเพราะว่าทุก1 turn มันจะใช้ soul ประมาณ2 soul อยู่แล้วจาก van ไม่รวม soul จาก rear อีกซึ่งมันก็เยอะแล้วแล้วก็ใช้ blast อีก blast counter blast ใน deck นี้ไม่มีหงาย dam เลยทำให้มันใช้ blast เยอะไม่ได้ทำให้มันจะหมดแล้วมันจะเล่นยากจริงๆมันเล่นไม่ยากหรอกแต่ว่าถ้าไอตัวเนี้ยสไปร์บ w เซอร์มันใช้ blast ไม่ได้มันก็ บันิลาเนาะ ก็เลยใช้เป็นไอ้นี่มันค่อนข้างจะง่ายเพราะว่า soul ของ deck เนี้ยมันค่อนข้างจะ เหลือใช้ เรียกได้ว่าพอใช้เลยพอถึงขั้นเหลือนิดนึงที่จะกดท่าใหญ่ได้เพราะฉะนั้นไอเนี่ยมันเลยใช้ง่ายกว่า บวกหมื่นตีหุ่นหวดไปก็จบนะครับ เกรด2มอนใส่อยู่ที่11ใบนะฮะเพราะว่าไปเพิ่มเกรด3เนาะ เกรดหนึ่งใบแรกเป็นของใหม่นะครับ ก็จะใส่เป็นแจ็คไนท์อานิมนะครับ เป็นอีกตัวนึงที่ช่วยใช้ counter blast นะฮะ พลัง8,000 shield 10,000 auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้อยู่นี้ boost ให้ rear guard ที่มี force marker อยู่ counter blast หนึ่งเอา rear guard ที่มัน boost เข้า soul แล้วจั่วหนึ่งไอเนี่ยจะไป boost ให้ใคร ปกติเราจะ boost ให้เกรด3จะ boost ให้เดทฮีทเดทฮีทที่ลงมาจากเรนันหรือจะไป boost ให้กับแดดเอ็นแบ็กเกอร์ก็ได้ ก็จะทำให้เราได้จั่วคืนแล้วก็ทำให้แถวหน้าเราโล่งเพื่อที่จะลงตัวใหม่ใน turn ต่อไป หรือเพื่อที่จะเอาเกียร์3เข้า soul เพื่อจะเล่นท่าของกันไววูฟนะฮะ ตัวที่ช่วย soul charge อีกคนนึง ก็จะเป็น Wonder Boy นะ ก็จะเอามาของจากบล็อกเก่านั่นแหละ ก็พลัง 8,000 shield 10,000 auto rear guard ไม่ลงสนามนะครับ เอา rear guard เอ้ยเอาการ์ดหนึ่งใบจาก drop ที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งเกรด0เกรด2เกรด3ได้หมดกับใต้กอง แล้วก็ตัวมันจะบวก 5,000 อีก skill หนึ่งเมื่อเริ่มต้น main phase เหมือนกับบาร์กี้นะครับ เอามันเข้า soul ค้นหาตัวมันเองหนึ่งใบลงช่อง rear ไอตัวที่ลงช่อง rear ปุ๊บมันก็จะเก็บ drop หนึ่งใบแล้วบวก 5,000 อีกรอบ ก็จะเหมือนบาร์กี้เลย ก็จะเป็นอีกตัวนึงใช้ง่ายเพิ่ม soul แล้วก็เก็บของจาก drop เข้ากองได้ด้วยเนาะ ตัวสุดท้ายนะครับ คุณพ่อตอนแรกคุณพ่อไม่ได้ใช้ใบนี้นะ คุณพ่อเพิ่งจะมาเปลี่ยนใหม่เป็นไจโรสลิงเกอร์นะครับเพราะว่ามันเลยเพราะว่าใช้ง่ายและมันได้ soul นะครับ ก็พลัง8,000 shield 10,000 auto van rear เมื่อลงสนามนะครับ เอามือหนึ่งใบยัด soul เปิด top deck ตามจำนวนเกรด van ถ้า van เป็นเกรดหนึ่งก็เปิด1เกรด2เปิด2เกรด3เปิด3 call การ์ดจากใบนั้นหนึ่งใบลงช่อง rear ตัวที่ call ลงมาบวก5,000ด้วย เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ง่ายที่เหลือเรียงใต้กองนะ เป็นตัวที่ใช้ง่ายเพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อแรกแล้วเราจะได้ soul แน่ๆและหนึ่ง soul และตัวที่ลงมาจะบวก5,000ก็เท่ากับว่า turn นี้คุณ call การ์ด2ใบ call เจโรสลิงเกอร์หนึ่งตัว และแทนที่จะ call เจโรสลิงเกอร์หรือจะไป call ตัวอื่นอีกหนึ่งตัวคุณก็แค่เอามือหนึ่งใบยัด soul อาจจะได้เกรด2เกรด3มาลง ถ้าได้เกรด2ก็บวก5,000เกรด3บวก5,000เหมือนกัน ต่อให้ได้draw trigger มาหรือได้ trigger มา trigger ก็บวกอีก5,000เป็น11,000อยู่ดี ทำให้ค่อนข้างจะโอเคที่จะมาเพิ่ม soul ให้เรานะครับใส่4ใบนะฮะ ตัวเล่นเกรดหนึ่งคุณพ่อก็จะเป็นตัวเล่นง่ายๆเนาะไม่ได้ใช้แบบท่าซีเรียสซับซ้อนอะไร เพราะว่า deck นี้เป็น deck กึ่งกึ่ง quest คุณพ่อถ้าที่ลองเล่นหลาย ๆ ตามาทำให้รู้ว่าอีกล่อง EB9 เนี่ย มันจะเป็นกล่องที่ concept ของบูชิมันน่าจะเป็นการเอาบอร์ดเราไปทำอะไรสักอย่าง อย่างทาจิคาเซเอาบอร์ดมาทำเป็นเกตสไปซ์เอาบอร์ดมาทำเป็นอะไรนะ เอาบอร์ดกับใต้กองแล้วการ์ดยาก การ์ด3ใบ4ใบกับการ์ดตามตัวที่เตะแล้วก็มี มีไอ้เจ้าไอ้เมกาอีกที่ใช้บอร์ดฝั่งตรงข้ามเล่นว่า ถ้ามีบอร์ดนอน3ใบก็จะเกิด skill ขอมือการ์ดอะไรพวกนี้อีกก็ เป็น เหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอะไรนะ เป็น โยนหินถามทางของบูชีนะว่าเออจะลองทำอย่างนี้ดูดีไหมนะ ซึ่ง อย่างนี้รู้นะ ถ้าดูญี่ปุ่นมาก็คือไม่ work นะฮะ ไอ้พวก concept แบบนี้เลยไม่ค่อยมีเหลือนะครับ โอเค trigger ก็จะเป็น draw PG 4เนาะ แล้วคุณพ่อติด draw ธรรมดาไว้2นะครับ deck นี้มือไม่ได้เยอะมาก และต้องใช้มือโปรยพอสมควร กับมีการที่จะเอามือยัด soul มือกับกอง ต้องบอกว่าเอาสนามกับ soul สนามเข้า soul สนามเข้ากองซะเยอะ หรือไอ้พวกเนี้ยเอาลงมาให้สไปเบลเซอร์ยัด หรือเอาลงมาให้ ไอ้เจ้าเลนั่นยัดเข้าไปใน soul มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ cri ใส่เป็น cri 6นะครับด้วย6 cri 6มาตรฐานฟอร์สสมัยเก่านะ ก็ cri นี้นะฮะสวยงามตามทำเรื่องนะ ก็ใช้เป็นคิวพาเลตเมวินไปเลยนะครับ หลอดสวยนะ สวยสุดๆ ถ้าใส่6ได้ก็ใส่6ไปแล้วนะเนี่ย เหมือนแบงดีมเนาะแล้วก็ฮีน4นะฮะ โอเค วิธีเล่นของ deck นี้ค่อนข้างจะ ง่ายอย่างจริงๆมันคือไม่มันไม่ได้ยากเลยนะ ไม่ต้องเอาจริง ๆ คือเราไม่ต้องไปโฟกัสถึงไอ้เจ้ากันไวบูฟมากก็ได้ เราแค่เล่นตามสไตล์ของเรา เพราะว่ามันเป็น deck จริงๆมันคือ deck ไล่ตี อ่ะขึ้นหนึ่งอาจจะขึ้นเป็น ไอ้เจ้าปามีดนี้ก็ได้ง่าย ๆ นะครับ ขึ้นสอง ขึ้นสองก็ไม่ได้ fix อะไร ให้ดีก็เป็นเลนันก็ได้ counter blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบยัดก็อย่างที่บอกเอาอะไรยัดก็ได้ยัดยัดเข้าไป ให้ดีหน่อยก็ถ้าคุณจะพยายามทำ quest แล้วมือมีเกรด3เยอะ คุณก็เอาเกรด3ยัดเข้าไปก็ได้ เอาไอ้นี่ยัดไปก็ได้ แล้วก็เปิด top call สมมติเปิด top call เป็นไอ้นี่ กับ call เป็นเก่งๆหน่อยก็ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ ถ้าแบบเปิด2แล้ว call ได้2ตัวอย่างนี้ก็คือเป็นแชมป์แน่นอนนะฮะ บวกหมื่นไม่บวก van ตีหมื่น อันนี้20,000อันนี้13,000ไม่ต้องกด skill หรอกเพราะว่าบาสก็ไม่น่าจะมีนะฮะ อ่ะขึ้น3ไอ้นี่อาจจะถูกตีตายไปก็ช่างมัน ไม่ต้องซีเรียส ขึ้น3ก็จะมี2ตัวเลือกว่ามือคุณมีอะไรนะ จะขึ้นเป็น Bad End ก็ได้ หรือจะขึ้นเป็น เรดฮีทเดทฮีทก็ได้ สมมติถ้าขึ้นเป็น Bad End ก่อน ถ้าขึ้นเป็น Bad End ก่อนคุณพ่อจะแนะนำว่าให้ Imaginary Gift Force เข้า van นะครับ แล้วก็ลงบอร์ดให้เรียบร้อย อาจจะเป็นเรนันอีกรอบหนึ่งก็ได้ สวยๆ หรือถ้าไม่มีเรนันก็อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ counter blast ไอ้ไม่ counter blast เอามือหนึ่งใบยัด soul สมมติเอานี่ยัด soul เข้าไป เปิด top 3ใบ call สมมติว่าเปิด top ได้เป็นบากี้บากี้ง่ายๆ มันใช้ง่ายนะ ไม่รู้จะตั้งตัวอย่างอะไรก็ แค่นี้เสียมืออยู่2ใบเหมือนเดิม ก็อาจจะเอาอันไหนตีก่อน อันนี้ตีก่อนก็ได้ ไม่กด skill ไม่กด skill ก็จะออกอยู่ที่21ถ้ากด skill ก็จะเป็น26 2คิเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะกด skill ที่ตัวนี้นะครับ blast 1ยัด บวก5,000บวกคิเป็น28,000 3 8 28,000 2คิอันนี้20,000 van trigger ก็จะเป็น30,000ขึ้น turn ใหม่ ขึ้น turn ใหม่ก็ลอยมา ปุ้มเป็นเดทฮีทและ อันนี้ก็ยัด soul เปิด top เปิดกองหาลงมาใหม่ อาจจะลงมาฝั่งนี้ก็ได้ หรือลงมาฝั่งนี้ก็ได้ แล้วแต่อาจจะลงมาฝั่งนี้ ดูว่าฝั่งตรงข้ามมี rear ฝั่งไหนเยอะ หรือ rear ฝั่งไหนน่าจะโดนยิงก็สมมติว่าถ้า rear ฝั่งนี้ไม่น่าโดนยิง หรือไม่มี rear rear อยู่ฝั่งนี้หมด คุณก็โดดไอ้นี่มาลงข้างนี้แทน ตรูมยิงทิ้งทั้งหมดนะฮะ อ่ะคราวนี้คุณก็ลงบอร์ดให้มันครบเท่านั้นเอง ก็ถ้ามีบัตเหลืออยู่ก็จะลงตัวนี้มาช่วย แค่นี้ง่ายๆนะครับไอ้นี่บวกหมื่นโอเค ก็ Vanguard เปิดก่อนเลยก็ได้ deck นี้ไม่น่าเกลียด อ่ะ force ผมหายไปไหนใบหนึ่ง ไม่ได้วางเหรอ โอเค วาง force ด้วยอ่ะ force ไปเลย33,000 Vanguard ไม่ hit ไม่ hit ได้จั่วนะครับ แล้วก็ข้างนี้ตี ข้างนี้ตีเสร็จแล้วก็กด skill van soul blast หนึ่งใบ soul blast บากี้ออกไป ย้าย force บากี้เพิ่งลงมาใหม่เมื่อกี้บวกหมื่น40,000 48,000 48,000ไม่ hit มี skill ข้างนี้ตี skill van ก่อน soul blast หนึ่งใบก็ soul blast แนะนำว่าให้ soul blast เกรด2เกรด1เอาไปนะเกรด0ไม่ต้อง soul นะครับเผื่อวันเดอร์บอยมาเก็บเนาะย้ายมา ถ้ามี blast เหลือ2 blast คุณพ่อก็นำมาให้กด counter blast 1เก็บกับใต้กอง บวก5,000บวกคิก็จะออกอยู่ที่ 18 28 38 2คิ38บวกอีก8,000เป็น40,000 46,000 46,000 2คิถ้ามี blast เหลือ คุณก็สามารถ counter blast 1แล้วเอาอันนี้กลับใต้ไอ้นี่ soul แล้วจั่วคืนหนึ่งก็ได้ ก็จบ turn ต่อไปคุณสามารถจะปิดเขาได้เลย ด้วยการสมมติจะ ride ใหม่ไหม ride ใหม่ก็ได้ไม่ ride ก็ได้ สมมติว่า ride ใหม่เพื่อที่จะแบบเวอร์หน่อยนะเพราะว่าได้จั่วเยอะเหลือเกินอ่ะ ride ใหม่ Imaginary Gift ลงไหนลงข้างที่มันอยู่เมื่อกี้ไปนั่นแหละ แล้วก็ skill บากี้ครับ ยัด soul เปิด call ก็ call มาฝั่งนี้เลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสีย soul หนึ่ง soul เนาะแล้วก็ที่เหลือก็เล่นตามสบายเลย อาจจะอันนี้บอกว่าถ้าจะปิดแล้ว คุณพ่อก็แนะนำว่าลงนี่มานี่ แล้วก็อาจจะลงเป็นเจโรสลิงเกอร์ก็ได้ หรืออาจจะลงเป็นเลนันก็ได้ ถ้ามีบัตเหลือส่วนใหญ่จะบัตไม่เหลือแล้วแหละ ก็ลงเป็นเจโรสลิงเกอร์มาแล้วก็เอาหนึ่งใบยัดก็อาจจะเป็น draw trigger พวกนี้ยัดเข้าไป เปิด top call อะไรก็ได้มาเลยเพราะว่ายังไงเราก็เตะกลับอยู่แล้ว สมมติเปิด top call ได้นี่มา ได้ trigger 3ใบเลยไม่รู้เลือกอะไร ก็จะเป็นท่าที่จะปิดของเรานั่นเองนะฮะ ลงมาบวกหมื่น 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 58,000ไม่ต้องกด skill ไม่ hit มี skill ไม่ hit ได้จั่ว van ตีถอด soul หนึ่งใบ ไอตัวนี้ที่ลงมาบวก5,000โดยค่อนข้างเสียดายเนาะถ้าเป็นแบบข้างอื่นมาก็โอเคนะอ่ะถอด soul หนึ่งใบถอด soul เป็นบาร์กี้นั่นแหละ ให้วันเดอร์บอยเก็บเข้ามาเอาไม่ใช่ ไอ้นี่มา พูดแล้วทำไปด้วยนะ มันเลยไปเบลอนะฮะ อ่ะ 43 43 เป็น 40 43 เป็น 51 51 ไม่ hit มี skill ถ้าอันนี้ฮิต อันนี้ไม่ฮิตก็มี skill อันนี้ตีไว้สุดท้าย skill ครับถอด soul เกรด3 3ใบหนึ่งสองสามตัวมันเก็บบอร์ดกี่ใบก็ได้กลับใต้ เก็บหมด ขอการ์ดจากมือสี่ใบ แล้วก็ skill van ครับถอด soul หนึ่งใบก็คราวนี้ถอดเกรดหนึ่งออกไป ย้าย force ถ้าไอ้นี่แบก trigger อยู่จะออกอยู่ที่23ถ้าไม่แบกก็เลย ถ้าไม่แบก trigger เลยนะครับท่าเนี้ยที่ต้องเล่นคือ ถ้าเขามีสี่ dam แล้วไอ้นี่แบกคีถ้าสี่ dam แล้วไอ้เนี่ยเช็คคีสักลูกสองลูกให้ไอ้นี่ได้ คุณก็ถึงกดถ้าไม่ได้ คุณก็แค่เอาไอ้เนี่ยย้าย force มาเฉยๆแล้วก็จะ boost ด้วย trigger ที่เมื่อกี้ได้อะบวก5,000จากเจโรสลิงเกอร์ เป็นเท่าไหร่อ่ะ บอกว่าต้องบอกก่อนว่า สมมติว่าคู่แข่งเป็น5 dam แล้วไอ้นี่จะปิดแล้ว5 dam เนาะก็ต้องเก็บทั้งหมดออกไปเพื่อที่จะขอมือ4ใบจากมือ13 23 33 43 43,000ขอมือ4ใบ คือเสพไม่มีทางพอ เสพไม่ได้ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเรื่อง intercept ต่อให้ Accel ก็เสพไม่ได้ Accel เสพ4ตัวก็จะเท่าไหร่อ่ะ33 อันนี้43ขาดอีก15,000 15,000ที่ต้องให้4ใบ คือแบบไม่ตายก็คือมือหมด แล้วถ้าไม่ฮิตเราได้จั่ว ถ้าเราไม่ได้จั่วจากไอ้สองข้างนี้เราก็จะได้จั่วจากไอ้นี่อีก เพราะว่า5 dam ก็นั่นเองนะครับ ขึ้น turn ต่อไปคุณอาจจะอมสิ่งที่สมควรจะอมไว้บนมือ turn ต่อไปก็คือ ถ้าแบบเผื่อปิดไม่ได้แนะนำว่าอมเรนันหรืออมอะไรเรนันก็ได้หนึ่งใบเพราะว่าถ้ายังไงเรนันมันได้จั่วคือไอ้มันได้เปิด top deck 3 call 3อยู่แล้วอะ turn ไปแล้วก็ไล่หวดเขาอีกรอบหนึ่งได้ ก็เป็น deck ที่ค่อนข้างจะต้องบอกว่ามันจะยากกว่าไซฟีดยากกว่าไซฟีดพอสมควร ต้องคิดเยอะกว่าตอนที่เล่นกับไซฟีดหรือเป็นเพราะว่า deck ของคุณพ่อเลยทำให้มันคิดเยอะนิดนึง เพราะว่าคุณพ่อไม่เล่นกับ force 2เลยคุณพ่อจะเล่นกับ force 1เท่านั้น เพราะว่าลูกเล่นของไอเนี่ยคุณพ่อคิดว่าถ้ามันมี2 force อะไอเนี่ย ไม่ต้องใช้ก็ได้ ก็เปลี่ยนเป็น ride ไซฟีดก็ได้ถ้าจะใช้ force 2เพราะว่าถ้ามัน move force ไม่ได้ มันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเล่นเดทฮีทบูสไปซึ่งอย่างที่บอกก็เลยคุณพ่อเลยไปใช้ force 1แทนเป็นหลักแล้วไปเล่นกับเจ้านี่ ที่จะมาบวก force ได้ไอ้ที่จะมาบวก cri ได้แทนมากกว่า ก็เลยเป็นท่าที่ไม่ค่อยจะมีคนเล่นนะ เพราะว่าคุณพ่อส่วนใหญ่จะเห็นไอเนี่ย ใส่อยู่2ใบ แล้วไปใส่ Juggernaut กันเยอะ ก็เลย เข้าใจแหละว่า Juggernaut อ่ะมันจะทำให้เล่นง่ายกว่าจริงๆแบบมันก็คือเล่นคล้ายๆกับไซฟีดแต่ว่า deck ใหม่ไงคุณพ่อเลยอยากจะเปลี่ยนลูกเล่นอยากจะเปลี่ยนวิธีเล่น แล้วก็มันมี quest เล็กๆให้ทำมันด้วยไอ้ กันไว้บูฟอีกตัวหนึ่งทำให้ โอเคไหนๆเขาก็เป็น quest ให้แล้ว คุณพ่อก็เลยรับคำท้าก็เลย ทำเป็น quest ให้เลยนะกันนะฮะ โอเค น่าจะไม่งงนะครับ แล้วก็น่าจะไม่ได้พูด skill อะไรผิดเนาะก็เหมือนเดิมดูจบแล้ว คอมเมนต์คุยข้างล่างได้ แล้วก็อย่าลืมไปอ่าน description กับคอมเมนต์ข้างล่างนะครับเผื่อว่าคุณพ่อพูดผิดตรงไหน หรือมีใครจะเสริมตรงไหนว่า ตรงนี้ดีกว่า หรือตรงนี้ดีกว่า หรือมือใหม่ใส่ใบนี้แทนใบนี้ไหมเพราะว่า deck นี้มันอาจจะยากไปนิดนึงสำหรับมือใหม่นะครับ โอเค โอเคเลยโอเคแล้วเกิน คุณพ่อไปแล้วนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้คุณพ่อด้วยนะ ไม่ได้พูดนานนะครับ ก็ไปแล้วนะฮะ เหมือนเดิม Deck Profile เราจะมายาวทั้งสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์จะมี Deck Profile ทุกวันนะครับ ติดตามชมกันด้วย วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ